สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chubby Chick ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Trine 2 นะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยมาจาก Channel Scorpion69 พี่หมีนั่นเอง
สวัสดีครับผมวินจากสกอร์เ69นะครับ
ก่อนจะไปเล่นเดี๋ยวจะมาแนะนำตัวละครให้รู้กันก่อนละกันเนาะ เพราะอันนี้เป็นภาค 2 นะคะ ในส่วนของเกมนี้จะมีตัวละครให้เราเลือกบังคับได้ทั้งหมด 3 ตัว ตัวแรกก็จะเป็นดาบโล่ ความสามารถเลยก็คือจะเป็นฟัน แล้วก็มีการป้องกันได้ แล้วก็สามารถพุ่งชาร์จได้นะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นพ่อมดนั่นเอง ก็คือสามารถสร้างของมาจากอากาศได้เลย อย่างเช่นอย่างนี้ เราก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ สร้างได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ ก็จะเป็นกล่องเป็นกลมๆ แล้วก็จะเป็นสามเหลี่ยมนั่นเอง อ้าว ทำไมไม่เป็นสามเหลี่ยมล่ะ <laughs> โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือนักธนู มีความสามารถก็คือว่าสามารถเล็งยิงจากระยะไกลได้ แล้วก็สามารถปีนป่ายได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปจอย channel กับพี่หมีกันเลย
Amadeus the wizard was asleep in his cottage.
เริ่มต้นมา ทำไมเราเห็นนัก
It was a place where he could study the fireball spell, hidden from the scornful eye of his wife.
เวทนอนตูดโด่ง อยู่อย่างนี้ล่ะ
หมดกันนักเวท นอนอุดตูดตูดโดง
โอ้ย
นักเวทจอมขี้เซา ตื่นได้แล้ว
ดูสิลมพัดตูดขนาดนี้ยังไม่ตื่นเลย
Turn it off. I'm sleeping here.
ปิดไป ฉันจะนอน
What is it?
นั่นมันอะไรนะ
Who's there?
ใครเหรอ เอ๊ะทำไมแยกร่างอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
<laughs>
น่ากลัว
อ้าวทำไมมีนักเวทสองคน
น่าจะเป็นบททดสอบละมั้ง
How very strange.
สอนตัวละครเหรอน่าจะสอนตัวละครแน่เลยนี่ไงนักเวทนะครับนี่นักเวทก็จะสามารถสร้าง
เฮ้ย ก้อนอะไรอ่ะ
นี่เนี่ยครับ <laughs> ออกมาทางนี้
เป็นนักเวท
นักเวทก็
เป็นนักเวทที่ไม่มีความสามัคคีกันเลย
นี่ <laughs>
The path ahead was blocked,
นี่นักเวทจะสามารถย้าย
but this wouldn't stop the great wizard, Amadeus.
ของได้ นะ
With his magic, he could lift objects.
ปกติผมไม่ค่อย เล่นตัวนักเวทหรอกชอบเล่นตัวนักธนู
Amadeus could also conjure boxes out of thin air.
มากกว่าเกมนี้
ปึ๊บ นักเวทเป็นตัวถนัดของเรา เอง
The light moved through the forest,
เหมือนเราจะต้องมีความ
leading Amadeus further.
สามัคคีกันตรงนี้ตรงนี้ต้องมา ตรงนี้
Torn between fear and wonder,
เพราะว่ามันต้องถ่วงนี่แบบนี้แล้วก็โดดขึ้นไปนั่นแหละ
อู้
มันจะเป็นเกมออกแนว puzzle นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีแบบมีต้องคิดบางจุดต้องคิดบ้าง
I demand to know what's happening.
ทำไมตอนแรกวิ่งมา2คน ตอนนี้มันเหลือแค่คนเดียวแล้วล่ะ
Not this again.
Warrior มาแล้ว ตัวที่สอนตัวต่อไป Warrior แน่เลย
Amadeus, get your things! We need to save the kingdom! What? Oh, this won't do at all, Pontius. I've children waiting for me to come home. I can't leave, but your magics are needed. The kingdom is in danger.
ตอน นี้กำลังเถียงกันอยู่นะคะ พอมดบอกว่าอุตส่าห์ รอช่วงเวลาที่
Will this nightmare ever be over?
จะกลับบ้านมา แต่ว่า นักรบก็บอกว่าเราจะต้องช่วยอาณาจักรนะ
Despite his reluctance,
คะ ก็เลยเถียงกันนิดหน่อย <laughs>
Amadeus knew that the hero needed once more.
How do you
มันน่าจะคุยเป็นภาคต่อของภาคแรกแหละ
Let me tell
เพราะว่าเราเล่นภาคแรกกันมาแล้ว
โอเค ตัวนี้ก็คือจะเป็นนักรบนะ
Had headed out that evening, for there was trouble on the
เกมนี้ ก็จะมีทั้งหมดตอนนี้เป็น4ภาคแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสนุกทุกภาคเลย จริงๆก็ยังบอกไม่ได้หรอก เพราะเราเพิ่งเล่นแค่ภาคแรกภาคเดียว
Devilry!
แต่ภาคแรกก็สนุกมากเลย เลยต้องมา
I teach him a lesson with my sword.
ต่อภาค 2 ใครที่สนใจก็ไปซื้อมา
แต่ถ้า
There'll be pumpkin pie for
ลองได้ นะ
ไม่แพงด้วยนะทุกคน
dinner tonight.
Pontius searched the farm,
และรู้สึกเหมือนภาค 2อ่ะเอฟเฟ
but saw no one there.
กต์ ฉากหรือว่าความสวยงามของภาพอ่ะ
The gods must have fled at the sight of me.
มัน มากกว่าภาคแรก เยอะเลยนะ
ใช่
น่าจะต้องใช้ดาบไฟตัดไอ้นั่นไหม เล่นแต่นักธนูไม่ได้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอาไฟเผา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โหดเกิน
แค่เนี้ยเหรอ โธ่ เนื้อต้องจุดไฟเผาต้นไม้สิ
วู้ฮู้
นี่กดสามเหลี่ยมเปลี่ยนเป็นค้อนได้
ไป ถือโล่กันไปเลย แบบมีอะไรลงมา
Destroyer Destroyer โดยสมบูรณ์แบบ อ้าว จบซะงั้น ยัง
เฮ้ยตัวอะไรนี่ กันก่อน
เอ้ย
กลัวจุง
Blasted wings!
นี่นี่ต้นไม้มา
I'm Pontius the Brave, and I won't fall
เกมนี้บังคับไม่ยากนะครับ เล่นง่ายๆ เล่นชิวๆ เล่นกับเพื่อนก็สนุกดี ถ้าเล่นคนเดียวก็จะเหนื่อยหน่อย
ใช่
The tribe!
นี่
Pontius had
แต่ว่าตอนเราเล่นจริงเราก็จะมี3ตัวละครก็ต้องสลับกันนะ เราจะไม่สามารถเลือกตัวซ้ำกันได้นะทุกคน
ใช่แล้วแต่สถานการณ์ก็ลองสลับสลับกันไป
So Pontius he couldn't think of a better quest than saving his kingdom.
เอาล่ะ มาตัวละครสุดท้ายแล้ว
อ้าว ตัวโปรดเราเอง
Concealed in the shadows, hidden from the shooting moonlight.
นักธนูมันก็จะ มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับ สามารถห้อยหัวตีลังกาได้
ยิง
มันก็ยากเฉพาะตอนที่เล็งยิงธนูนี่แหละ แบบนี้ ชู
Zora passed through the town as quietly as a whisper.
้ นี่คือการห้อยของนักธนูนะครับ ทำให้ไปไหนมาไหนสะดวกมากเลย
เก็บของ
และอย่าง
สบาย
Saw a glimmering light moving on top of the old church.
มัน โจมตีระยะไกล นี่ เวลาเราจะยิงเราต้องรอให้ลูกศรเนี่ยมันขึ้นมา ประกบคู่กันก่อนนะ ถ้ากดสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นธนูระเบิด
อ๋อนี่ต้องไปข้างบน
ก็ว่าทำไมประตูไม่เปิด
เอาละ ขึ้นไปอีก เอ้ย กดผิด
เราชอบธนู มันก็เลยจะคล่อง หน่อย
เอ้ย ตัวหายไปแล้ว
The Trine?
เรียบร้อย
How inconvenient.
ถึงแล้ว
เอาละ มาครบแก๊ง สามชา ฮ่าฮ่า
Not that terrible tricks and
Thievery?
<laughs> Oh, there's a perfectly good explanation for this.
และ สามสหายผู้กู้โลกก็ ต้องกลับมาเผชิญกัน อีกครั้งหนึ่ง
Tell me, where are we going?
กับภารกิจที่ 2
หลังจากที่ผ่าน
Something strange is going on.
A new venture. Shall we go then?
เอาละ เขาบอกว่าเราจะไปกันหรือยัง ไปกันเลย
So the Trine had come for the heroes, and the adventure was ready to begin.
เอาละ การผจญภัย กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ
Amadeus worried for his family.
ไปเลย พร้อมแล้ว
เอาจริงๆพอเห็นภาค2มันสวยกว่าภาค1เยอะขนาดเนี้ย ก็แอบอยากลุ้นภาค3ภาค4เหมือนกันนะ ว่ามันจะสวยขึ้นขนาดไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ สงสัยจะได้เสียตังค์แล้วเลยมั้ง
The adventure
<laughs>
ไป
begin!
Where are we? Where did the Trine bring us?
Let's take a look around and find out.
โอ๊ย
<laughs> อะไรกัน เปิดมาก็ลงเหวเลยเหรอ
เดี๋ยวใจเย็น
อ่า ไอ้
เกมนี้ไม่ยากนะ เราก็แค่
นี่
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดทางนั่นเอง
อ้าว
ผ่านไปเรื่อยๆ หาวิธีผ่านด่านไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ลงมาแล้ว
ไปเลย ไอ้ลูกกลมๆนี่คือจุดเซฟนะ
อันนี้จะเป็น ใช่ เป็นจุดเซฟนะ
นี่ ไอ้นี่ก็ยิงได้ จะมีของให้ นี่
เอาล่ะ
จริงๆ ตรงนี้มันจะมีแสงวับๆอยู่ เราสามารถเอาน้ำมาเท มันก็จะมีต้นไม้งอกออกมาได้ เอาหัวมาบังน้ำไว้ให้
นี่งอกแล้ว
มันต้อง ไปนู่นด้วยอ่ะ นี่ไง ได้แล้ว อ้าว บังทำไมอ่ะ <laughs> งอกเรียบร้อย
ไป ไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นสิ
สงสัยเป็นแค่การทดสอบ
แค่สอนเหรอ
รดน้ำต้นไม้
อุ้ย อุ้ย
หืม
อุ้ย skill ใหม่ของนักธนู
Powerful.
มีเป้าล่อด้วย
โอ้ย
It works on potatoes as well.
อ๋อกดตัว X สร้างเป้าล่อ อ๋อทุกคนนี่เวลาเราเล่นจบภาคหนึ่งมาแล้วอ่ะเหมือนกดตัว select อ่ะมันจะมีเป็น skill ที่อัพมาไม่รู้เหมือนกันมันรู้ได้ไงว่าเราเล่นจบภาคหนึ่งมาแล้ว เนี่ยมันก็จะมีอัพมาให้ของนักธนูเราอัพเต็มหมดเลย เราจะสามารถมีเป้าล่อได้ด้วย
ส่วนของเราก็จะมีอัพเป็นนักเวทกับนักดาบนะคะ จริงๆเราเล่น 2ตัวเลย
ไปกันเถอะ
<laughs> บังคับ2ตัว แต่ว่าบางโอกาสก็จะเปลี่ยนได้บ้างเหมือนกัน
ใช่จริงๆเนี่ย skill เขาไม่ได้บังคับถ้าเกิดเราเลื่อนเมาส์ไปตรงไหนที่เราไม่ได้ต้องการใช้ skill แล้วอะเรากดตัว X มันก็จะเรียกคืน skill ได้
เหมือนมีตัวอะไรมา น่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยมาแล้วเอ้ยกอบลิน
ตรงนี้มันสร้างสูญญากาศได้มันทำให้ของข้างในมันดูช้าไปหมดเลย
มาเลย มาเลย เจอกับลี่คนข้างมา
รู้สึกไม่ถนัดเลย
พร้อมแล้ว เข้ามาเลย พร้อมบวกทุกสถานการณ์จ้า
Is this what we're here for? Slaying goblins?
อันนี้จะเป็นสูญญา กาศของนักธนูนะครับ
This is one straightforward quest.
แต่บางทีก็แอบรู้สึกเหมือนไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน
โย่ถึงจุดเซฟแล้ว โอ้ย
เอ๊ะข้างบนมีที่ให้ไป
<laughs> ตายเฉย
ตายเลย
อันนี้คือของใหม่
เก็บของได้
เอ๊ะ เหมือนข้างบนจะมีของเหมือนกัน
นั่นสิเดี๋ยวขึ้นไปเอาให้
ทำไมไม่เห็นฟันได้เลยอ่ะ
ร้อย อ้าว
อุ้ยเหมือนนะ ข้างบนมีอีก ข้างบนพี่หมีข้างบนมีอีก
มีอีกเหรอ เฮ้ยชึบ
ข้างบนนู้น
อ๋อโอเค เรียบร้อย
เราเป็นผู้ชี้เป้านะคะทุกคน
นี่ข้างบนก็จะมีหีบให้เก็บของด้วยนะครับ
แวบ
อะไรข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
เจอกอบลินอีกแล้ว อุ้ยของเต็มเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห คนข้างที่แท้ทรู
<laughs> รีคนข้าง
<laughs> จะทำลายของไปหมดแล้วขึ้นยังไงเนี่ย <laughs>
นี่ไงมีไอ้นี่อยู่สูญญากาศสูญญากาศมันโดดขึ้นไปได้
อ้าวโถ
อ่ะโดดขึ้นมามันจะสามารถลอยขึ้นมาได้
ตัวสงสัยตัวนี้หนักเอาใหม่ <laughs> เกราะหนักไปหน่อย ยิงแล้วจริงนักธนูข้างบน เหมือนมีหัวใจอะไรอ่ะ จะเพิ่มเลือดหรือเปล่า เพิ่มเลือดแน่เลย
ได้แล้ว
เย้ เลือดเต็มแล้ว
ข้างบนมีอะไรเอ่ย
ลองขึ้นไปดูสิ
ไม่มีอะไร อ๋อมีหัวใจตรงนี้อันหนึ่ง อ๋อหัวใจแค่ฮิวเลือดอย่างเดียว
รำคาญนะคะทุกคนปิดมันไว้เลย
โอ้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 ตรงนี้มีของ เย่ โอ้ยเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นมาไม่ทัน
นักธนูขึ้นไปสำรวจ
อ๋อมีไอ้นี่อยู่เฮ้ยโอ้ยติด เฮ้ยชึบ
นักเวทไป
เจอกอบบินเจอกอบบินอยู่ข้างบนได้ไหมขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้เปล่า
มัน ไม่ได้
อ่ะเอาสลับนักธนูกันขึ้นมา กระโดดแล้วก็ยิงไอ้นั่นขึ้นมาข้างบนเลย นั่นแหละ นี่แหละครับประโยชน์นักธนู ขอคืนด้วย <laughs> ได้แล้ว
ไม่ทันครับ ไม่ทัน
ไม่ทันหรอกนักธนู
ข้างล่างมีของอยู่อ่ะ
ไหน
ไม่ได้เก็บของเลย ตอนแรกจะลงไปเก็บ มีคันโยก
โอ้ นักเวทต้องช่วยแล้วล่ะ เอานักเวทดีกว่าเอานักเวทปิดไอ้นั่นไว้หน่อย
โยกคันโยก
ประตูไหนล่ะ
นี่ไงขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้เราก็คือเข้าได้แล้วแหละ
คืออะไรกัน <laughs>
โถนึกว่ามีอะไร เศร้าเลย
อ๋อแค่เนี้ย <laughs>
แต่เมื่อกี้เราก็เข้ากันได้แล้วอะโธ่
นั่นสิ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการประจนภัย หลุม
เย้
เดี๋ยวข้ามเลย
เฮ้ย ลื่นปรืด เย้ย เห็ดน้อย เฮ้ย กอบลิน
โอ้
เอาปับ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 
ต้องเอาไอ้นั่นปักไว้ปะ
ใช่ เดี๋ยวจัดการเอง ถึงเวลานักเวทออกโรง
นาคาโดก็อ้อยไปไม่ถึง
กดผิด
ตรงนี้มีให้ปักมันต้องมีอะไรอยู่ข้างบนแน่ๆเลย
นี่มีหีบนะคะ เปิดหีบกัน
It's a nursery.
ถ้าเล่นคนเดียวก็จะเหนื่อยมาก แต่ถ้ามี3คนก็จะเลือกได้คนละตัวนั่นเอง
ใช่ อ่ะต้องเอาน้ำมาเสิร์ฟ
รดน้ำ
It's a huge snail enjoying a shower.
เอาละ โอ้ยจะยิงทำไมเล่า
<laughs> น้ำมันพอแล้ว
ดอกไม้ผลิบาน
อุ้ยหอยทาก
There she goes.
เราควรยิงมันไหม อย่าเลยปล่อยมันไป
อ๋อ
Healthy appetite, that one.
ต้นไม้ก็คือเปิดมาให้หอยทากไปกินแล้วมันจะได้หลบทางให้เรานั่นเอง จากโอ้ย โอ้ย ตัวอะไรอะน่ากลัว
Whatever it was, I'm glad it went the other way.
ขนลุก
งูหรือปลาหมึก
นี่ตัวอะไร กอบลิน
ฝั่งนู้นต้องมีตัวอะไรมาแน่เลย
เหมือนจะไปได้ทีเดียว ทีละคนปะ
อ๋อ สร้างกลมๆมาดิ สร้างกลมๆไปขัดไว้ข้างล่าง ได้ไหมทำเป็นไม่ต้องกลมๆก็ได้เป็นไอ้นั่นน่ะเป็นไม้ค้ำยันไว้อะ มันต้องไปขัดไว้กับพื้นอ่ะ ได้ไหม
เหมือนจะยาวไปหน่อย
อ่ะเริ่มใหม่ ปึ๊บ ไม่หน่อยเลยเยอะเลยคราวนี้ อ่านั่นเดี๋ยว เดี๋ยว
ปล่อยได้ไหม
เรียบร้อย อ้าว ช่างมันเถอะไปเถอะเดี๋ยวนักธนูหาวิธีไปเอง
วุ้ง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  โอเค โอ้ย ตะเกียกตะกายแท้เนาะ
นาคานูหาทางไปไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะ ขึ้นมา
โอเคเฮ้ยชึบ เราไปทำอะไรกันตั้งนานเนี่ย <laughs> ครับกอบบิน แหละ กอบบินบุก ร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยนะครับแต่ละตัวจะมีประโยชน์ต่างกัน
ทำไมมัน เย้ ถึงจุดเซฟแล้ว เอาล่ะ ไปกันเลย
อุ้ยเจอกอบบินอีกแล้ว
จับปิ้นเยอะมากนะครับ
โอ้ยโดนตีโอ้ยโดนตี
เจอ ลี่คนข้างแป๊บเดียว จอดครับ
<laughs> ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
ใช่ แต่ย่านนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ไปเลย
เราต้องขึ้นข้างบนเหรอ เหมือนเราต้องขึ้นข้างบนนะ
ไม่มีแล้วข้างบนน่ะ
นี่ไง
เนี่ยตรงนี้โดดได้
Is that the wind blowing?
ปูปูปู
No, it's the air coming from these pipes.
เราต้องตีไอ้กิ่งไม้นี้ปะ
โอเค โอเคเรียบร้อย
นี่ไงต่อท่อให้มันหงายขึ้นทางโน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 ้นข้างล่างข้างล่าง อ่ะมางัดกับหัวเขา
โอ้ย
อ้าว อันนี้งัดกับหัวเขา <laughs>
เป็นความยากเพราะว่าพลิกไม่ได้นะเนี่ย
อ่ะเอามางัดกับหัวเนี่ย อ้าวไปสร้างนั้นทำไมอ่ะ ไม่ใช่นี่ไงงัดกับหัวนี่ไงหัวเรา
ก็มันงัดไม่ได้ไง
อ่ะ เอ๊ะจริงๆเราหมุนได้ปะ มันใช้กลมๆทางซ้ายมือหมุนได้อะลองดูดิ ได้ไหมกลมๆทางซ้ายมือหมุนได้ปะ นี่ไง
ฮะ บ้าจริง
<laughs>
ไม่เคยรู้มาก่อน โถ่เอ้ย
มัวทำอะไรกันอยู่
เอาไปเกี่ยวหัวตั้งนาน
It's a jolly looking place.
เฮ้ยทำไมตรงนี้ดูน่ากลัวอ่ะ
ที่ save ได้ที่ save แล้ว โอ้โหโอ้โห
เหมือนโอ้โห
โอ้โห
It's monstrous!
เจ้า เจ้าบอลงูทำไมตีไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกันให้โอ้ยโดนฉกตายเลย
<laughs> ไหนบอกจะการให้ไงก็ไป
หันจุด save ก่อนเกิดก่อน
หรือว่าจริงๆมันให้หนี
อาจจะใช่ก็ได้นะหนีก่อน
เออ เดี๋ยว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 
ไม่น่าหนีนะ
ไม่น่าใช่แล้วมันต้องทำอะไรบางอย่าง อ๋อนี่ไงถล่มหิน โธ่
Gargantuan snakes and giant snails. Whatever next?
จัดการเจ้าอสรพิษตัวร้ายได้แล้ว
เรามัวทำอะไรกันอยู่
Are all these strange people? I better keep my eye.
เย่เหมือนเราจะจบด่านแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Girls to a strange.
โอเคครับผมเราจบ part แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
โอเคสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาด part ต่อๆไปของเรานะ
ครับฝาก channel Scorpion69 ด้วยนะครับ
บ๊ายบายทุกคน